สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีสุขสุคนเด้อพี่น้องหลังจากกลับมานเตน้องสบายดีเด้อพี่น้องหลังจากข้าวขวาเข้าก็มานเตน้องพี่น้องเอ้ยของเต็มรถไทยเห็นไหมวยุดอาญาเออกินข้าวได้เ้าวกมาเนาะเ้าบพท่านได้หูปลาปลาได้หน่อยได้ได้สำได้สำนะเดี๋ยวเสียเอฟซีเบิ่งมันเรือกินเดืองอยากคนของพี่น้อง อันน่ะแต่งให้เรากินเหรอบอสมาครบนะครบตาพี่น้องเดียบดเสเบิ่งปลาแล้คนใหญ่เฮ็ดกินบดแต่ว่ปลาปลาอยู่ในนี่พี่น้องเรียบวันจ้งสิได้เบิ่งจังนยจังสิเบืองโคตรโปกปตด้าน มีเอฟซีเอรนันมาเด็กอาข้นทั้งภาษาบางนิวม,มันไปหายชามหาปลามันมงบมันตวไม่ของมันเหัวสองปลาหบางนิวมันไหนเครื่องเก็บเต็เมของนะฮะเออ่ปม<า>ีปลาตู้ได้ปลา trái vậy trời trắng bà, bà tôi bay kim ngang ngang kiếm ngang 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 กินจ <prestigious> ริงนะเออแม่ได้อยากกินหมะขามกินในร้าน้เด้อเมยบ่ะใช้ชีววงทยาก่ะอะไรดีเด้อใครทำป่ะ๊างอ่งเนาะใส่ดุนยางเนาะยางหลัดผงเมยบ่ดุเม่อยังอยู่บ่เมยจะโม่อยจะเต็มเน่หงานคลอเตก็สุดคนงานคอเตือกินเบียเด้้องย่างกินเเดอกูจกินแค่เตอรู มันสิกินได้สิบ่สวัสดีครับเอ้ยพาดน้งน้องกับอยุลปลาต้มปลาไอ้เนามาจากต่างประเทศมาเดยนน้ำนี่นะเอ้ยปลาดุกซาสมัสวย้ปาหนองโงปาคิดแล้วก็ขายหางคิดแล้ก็นองว่ะคับล

เอาอย่างปลาตองไปปล่อยพุน่สองตัวตัวใหญ่ต <t> ัวใหญ่ำเยคนวายะไไส้ปลาในขูตัวหน่ปลาในขู่ตัวใดันแปลาปีกหรือเปล้าปลาตะเลือแล้วเอาแล้วพุนั่นะนาปลาหัลงผุนเบิดเฮลงผู้โอ้ปลาเ้าตายเห็นไหมเทาตายลงมาตีาด่าสงก้นกนปลาไใ่กลเกลงปหั่นก้อนจังหลงถวย บเขาแล้วสวยมาเบิ่นปูเบิงปลาเอ่ยปูเจ้าไ้นอ้สินเาทานเลยเจ้ามันูเอ้ยดุนนะทืแจ้วอยู่ใเรุนน้ำเอมือรุนผูถอกร้องหอดปีไอ้ถอกแต่กาสวิงตรงเนี่ยสิมาผ้าเบ่งตาสวิงหันเดี๋ยวมิโ่าโอ้จะตักเอาหันทามไงก้อยก้อยท่ามไงอีปีมันตักแบวเออเอาท่ามไงพูนะ มันปลาแบบนี้ได้เลยเออออกเขาสิมาเบิองสะปลาปลาปลาดุกปลาคอตัวนี้ยังเป็นอยู่ได้ฮะ បងកូនໃຫຍ່ចាប់អោនញ៉ែក្រអត់ទៅពីអោមកថតមកផងទៅបាទទៅចូលពីពីប៉ាពីប៉ាកានេះប៉ាកត់លืมប៉ាតងអឺទាំងស្នងចោតដែរអឺចឹងមើលឈុំពីអូពូនផ្សារថាស៊ូມັນយ៉ាងដូចមែននេះនេះនេះដែរទាំងមនុស្សមកແກງបักនួនបักនេះទៅเด้อទៅបងលុនអោអស់ទៅនេះក៏ เออดูเพลนพอเพนมากเต็มไปอนงปาปาได้บอกินเผากินมาอกเปเนี่ยปลาดูมุจเเปร้าจีนป้ายังเป็นอยู่ไรนี่ตุเป็นก็เป็นเขาสเดือกถ้าเอาคนไปถอดใส่กันน้ำเดือกอยังเนาะ ไม่ตายวตาไม่ราใส่ก่อนนี่ไปเดือดือบอตายงาติกระตองกงก็มาสะนเขึ้นขึ้นข้นขึ้นขึ้นขึอนขึ้นขึ้นขนขึ้นขึ้นขนขะ้นขึ้น้นน้้้น ขอเใอ่ของขนมนก็สอตัวน <asına> ี่่ของเธอเวของเธอเนี่ยของเป้าใส่ไ้ใส่หนอนนิ้นิวเอาตัวตายตี่รุให้เพื่อนดีใจสิสอไปจับไปฟ้าในที่ตามือนิวเจ็บ là mẹ bọc son, mẹ duỗi lên áo bên mai mà, thoát nạp một cái phôi. À, áo oh, oh, con đi sau cởi. <laughs> Để Ừ, oh, oh. sẽ biến tôn bật này. ใช้รถสุดโตมันมันเบิดแต่บ่ปานคะใช้สบกีงตงตี้เอาเอาบีตงเอาเอาเบิดซาโอ้ยซับปีใช้บาดเบิดอาม่แมเป็นปลาดูกคเลยเอาหาลกทหาับว่าขามื่อเนาะแม่มันตายเมื่อ เราเอามาเอ็ดเอาบวงตีสกอรเอาถวตีเดี๋ยวถัวย่ลาาวนยาเดือนทจได้ิดลงอาะครับโอ้อจนเนาะ ไปล้างน้ำหอเอออนันก่อนเอาไปล่างพ่นบ่อเอาไปล้างพ่นักก้อยพูนนพป้อมนี่กูฮะไปโดดกระปุกฮะอาไอ้ก้อยฮะตัวนึงกตัว ใช่องจถึงใช่องจะถปเอาเนอของไปไปไาของูกเน้อของแป่แปะเอาง่ผของหน่อยแล่วบ้าเป็นของไง

ปปลสีขาวห้ามคนนี้โอ้ยปลาขาวเรากระคากป้าขาวหากระคาดนี่ของของอะไรนะคะอน้ไกลเรมื่อเดอโรดขึ้นมาเล้ค่ะอของเก่าเนี่ยเนี่ยตู้มันบตายจังไรปะตอง เออเราก็ทำเลยสิมันหวานดีทำมาลอมันตายมันไม่หวานนะอ๋ไม่ลอยนั่นไงจะมาทำบุญมา้อันนี้เขาไม่ถือเราปับเลยกันให้เรอเอาดิ๊เด็กเดกเด็กอก็เ้งโอ้ปลาเงึ้ปลาไอใบเก็บดังได้สิปลาดุบปลาเก็บดังต้ง ป้าดมัแต่ปลู้างแน่ปลคองด่างคองนิน้อยขอีก่ะมนะมันห่อนะมันขึ้นหม่ได้นี่้ีแล่อื่นใบบดงแดหันีิจบัมสินดี้วด่างก็ใ่ยบยกในนี้ลยมม พ uh mm ี่ลาเออนั่นแมะมีตาแล้วก็ยกได้เราเคยมันออกิ่งต้มเออเอาขี้เอปลาเอาปลาเอาปลาเดี๋ยวมองได้แห้งมึงจะเอากระถิ่นถิโอ้ยไปแล้วเอาเน่ขังไว้ได้เอาเนีย โอ่งเออเอ้าว้าแม่แม่จับเองนะจับไม่ได้หลักปานแม่อยากจับแต่จับจับเอาไว้อยู่ปลาฟอกปายังแต่มันไม่ไม่ตายปลา้าทีกกินเด้อยางกับปลามามีนะพี่้รง

ปลามันก ah, ็ออกมันก็เข่าบ้แดงดูดได้หันหน้ามันเลยบ้แดงตามปคนเนาะเออเดือนปีมันมีปลามันขาเข่ามันจะยู่แต่สมันไม่พอนด้ก็ตาหน่อัย

ปะตองแกเป็นแซมเนาะกันซซมหน่อยเป็นแซมดูก้านหน่อนะบอกร้อนในห้องเ่อ ป้าน่ะนนมันโมไม่ขี่ดอกก้อยอะป้าอ่าใส่ขี่ว่าตัวหน่อยเออใส่ได้อัวดกับท่านเลยก่อนทำดใส่โทันดออข้างนั้นหอเออมันมันเรื่องขาวสารป้าอ่านเอาออกเบิรดอยอ่านตัวไหญน่มทัานเอาออกก็ได้ ยวสไปหักเนี่ยอันนี่ยคนเลือเนี่ยปลาเนี่ยตอนนี้บอปี้กระเดือกปลาแหลกเนาะพี่น้องเจ็บประตูว่าจนขำประมาณสี่โมงนะพี่น้องนะกระเดี่ยวเบียดเดีอยวงานพี่น้องแต่ว่าตอนนี้บอปี้สีหนึ่งแถวนะจนแดงผูโรกน้องบอบีเบิ่งในีขิดบลาสุกเด้อบอปี้เป็นคนถือกลบปลาสุกมันกระแดดน่าต่ว่าเมื่อยแห้งเมื่อจนคำขำเลยพี่น้องเอ้ย cảm ơn tập tìm được sự chú ý của mọi người nữa, mọi người, mọi